Midjourney เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง จริงๆ อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งได้มีเวลามาลองเล่นนะครับ ผมลองสร้างภาพผู้ชายนะครับที่นั่งอยู่กับโซฟา ซึ่งเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ก็ดูสมจริงมากขึ้นนะครับ แต่เวอร์ชัน หก ผมก็ชอบนะ มีความแตกต่างกันเรื่องของสีเล็กน้อยนะครับ เรื่องของสไตล์ ส่วน prompt ที่สองนะครับ มาลองทำผู้ชายที่วิ่งผ่านโคลนนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน หก จะจะดูไม่ค่อยเนียนนะ เรื่องของฝนตกเรื่องของโคลน แต่ หกจุดหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเนียนขึ้น ชุดก็มีความเปื้อนโคลน มีความเปียกนะครับ สมจริงมากขึ้น เรื่องของฝน prompt ต่อไปนะครับ ก็ลองสร้างภาพหอไอเฟลนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันต่างกันอยู่นะ เวอร์ชัน หก มันจะดูเบลอๆ มันจะดูแบบไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ แต่เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง มันจะดูชัดนะครับ สมจริง สวยงามเหมือนถ่ายจากของจริงเลย สไตล์ prompt ต่อไปนะครับ ก็มาลองสร้างภาพตัวการ์ตูนที่คล้ายๆเหมือนอยู่ในภาพยนตร์การ์ตูนนะครับ ซึ่ง หกจุดหนึ่ง ทำได้เนียนมากๆเลย ถ้าเราเอาไปทำแบบเป็นหนังการ์ตูนสั้นๆ ผมคิดว่าแบบดีมากๆเลย ใบหน้าก็ดูแบบสมจริงเหมือนเราถ่ายมาจากโมเดลเลย แต่เวอร์ชัน หก จริงๆมันก็สวยนะ แต่บางทีมันก็อาจจะมีความแบบไม่เนียนบ้าง ส่วนเรื่องของการสร้างโลโก้ หกจุดหนึ่ง นะครับ มันดูแบบสวยขึ้นมาอยู่นะ แต่บางคนก็ยังคงชอบเวอร์ชัน หก นะ มันก็มันก็ได้ทั้งสอง มันอยู่ที่ว่าเราจะมองแล้วเราชอบแบบไหน ถ้าเป็นโลโก้นะ ผมว่าอันนี้ก็สวยนะ ให้แบบ Midjourney สร้างโลโก้ให้มันก็สวยดี ส่วน prompt ต่อไปนะครับ ผมอยากดูว่ารอยย่นของใบหน้ามันเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งถ้าดูทั่วไปนะ ผมก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่ว่ารู้สึกว่า หกจุดหนึ่ง มันจะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่ามันสมจริงมากขึ้นเหมือนถ่ายมาจากคนจริงๆเลย มันมีความชัดเจนของดวงตา มันมีความชัดเจนของใบหน้ามากขึ้นนะครับ ส่วน prompt ต่อไปนะครับ ก็มาดูท่าทางเวอร์ชัน หก ผมรู้สึกว่าบางภาพอะตอนที่สร้างมันจะมีความแบบบิดเบี้ยวของร่างกายนะครับ บางทีมันก็หันไปผิดทาง คือลองใช้มาบ่อยมากเลยกับภาพสไตล์นี้ แต่เวอร์ชัน หก ก็ทำได้ดีขึ้น สมจริงมากขึ้นเหมือนถ่ายมาจากคนจริงๆเลย แล้วมือขาก็หันไปถูกทางมากขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของแสงนะครับ ตอนที่ใช้เวอร์ชัน หก มันก็ดูสวยนะ เวลาเราเอาภาพพวกนี้ไปทำภาพเคลื่อนไหว เพื่อประกอบเสียงเพลงนะครับ ก็ดูสวยงาม มันดูแบบชวนให้เราหลงไหลไปกับภาพนี้กับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปทำเป็นภาพเคลื่อนไหว ส่วนเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ก็สวยงามมากๆเลย เหมือนเป็นการถ่ายภาพแบบมือโปรเลยทุกคน เราสามารถนำไปประกอบเพลงแบบที่เราสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ก็ดูสวยงามนะ แววตาสมจริง หน้าคมชัดเลยทุกคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมคิดว่ามันก็แล้วแต่คนชอบเนาะว่าใครชอบเวอร์ชัน หก หรือใครจะปรับเป็นเวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งแล้วแต่สไตล์คนชอบเลย เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง มันก็มีความละเอียดมีความคมชัดมากขึ้น ส่วนตัวผมแล้วผมก็อาจจะใช้เวอร์ชัน หกจุดหนึ่ง ในการสร้างภาพนะครับ เพราะว่าผมชอบเวอร์ชันใหม่ๆ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ลองไปเล่นไปลองสร้างภาพกันดูนะครับ